รอบรั้วปีศาจแดงประจำการวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน เป็นช่วงเวลาที่ไม่ต่างอะไรกับความสงบก่อนพายุลูกใหญ่จะมาถึง อย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้เป็นช่วงเบรกโปรแกรมทีมชาติ และกว่าที่การแข่งขันในระดับสโมสรจะกลับมา ก็ต้องรออีกทีช่วงเกือบๆปลายเดือนพฤศจิกายน และเมื่อหมดเบรกทีมชาติรอบนี้แล้ว การแข่งขันในระดับสโมสร โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริบทฟุตบอลอังกฤษจะรันยาวต่อเนื่อง ไม่มีช่วงให้พักหายใจหายคอกันอีกแล้ว ไปจนถึงสิ้นปีเลยสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไล่เลียงไทม์ไลน์โปรแกรมแข่งขันหลังเบรกทีมชาติรอบนี้จนถึงสิ้นปี 2024 จะมีเกมให้ลงเล่นทั้งสิ้น 11 เกมนะครับ 2 เกมคือเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 12 ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ ที่จะพบกับอิปสวิชทาวน์ในวันที่ 24 และเกมยูโรปาลีกนัดที่ 5 พบกับโบโดกลิม จากนั้นซีรีส์มหาโหดของแท้จะรออยู่ในเดือนธันวาคม เดือนส่งท้ายปีปฏิทิน 2024 ที่เกมแข่งอัดแน่นร่วมกันในเดือนเดียวมากถึง 9 เกม เริ่มจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 13 พบกับเอเวอร์ตันในวันที่ 1 ธันวาคม ตามด้วยทำศึกบิ๊กแมตช์เยือนอาร์เซนอลในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 14 วันที่ 5 กลับมาเล่นในบ้านเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 15 พบนอตติงแฮมฟอเรสต์วันที่ 8 แล้วตามด้วยทริปเกมเยือนยูโรปาลีกนัดที่ 6 พบกับวิกตอเรียเพลเซนวันที่ 13 ก่อนจะบินกลับมายังแมนเชสเตอร์ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 16 และเป็นเกมสำคัญนั่นคือแมนเชสเตอร์ดาร์บี้พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วจากนั้น 5 วันก็จะต้องลงเล่นในฐานะทีมเยือนพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เกมลีกครับต่อด้วยวันที่ 22 จะกลับมาเล่นในบ้านเกมลีกนัดที่ 17 พบกับ FC บอร์นมัธต่อด้วยวันที่ 27 เกมลีกนัดที่ 18 เยือนวูฟแฮมตันและปิดปี 2024 ด้วยการเล่นส่งท้ายเกมในบ้านเป็นเกมลีกนัดที่ 19 พบกับนิวคาสเซิลในวันสุดท้ายของปี 11 เกมดังกล่าวแบ่งเป็นเกมในบ้าน 5 เกม และต้องไปเยือนคู่แข่ง 6 เกม จุดตัดที่น่าสนใจคือเกม 3 นัด ระหว่างวันที่ 13-20 ธันวาคม ซึ่งเป็นเกมเยือนหมดเลยทั้ง 3 นัด โดยต้องเดินทางไปประเทศสาธารณรัฐเช็กเพื่อเล่นเกมยูโรปาลีกกับวิกตอเรียเพลเซนนะครับ เพราะระยะห่างจากแมนเชสเตอร์ไปยังปลายทางนั้น ห่างกันมากราวๆเกือบ 1,100 ไมล์ตีไปกลับแล้วแม้จะเดินทางบนถนนอากาศ แต่ก็ย่อมส่งผลถึงสภาพร่างกายของผู้เล่นไม่มากก็น้อย และที่สำคัญเกมกับวิกตอเรียเพลเซนเล่นวันที่ 13 แล้วเกมต่อมาที่เป็นศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นั้นกำหนดวันที่ 15 จะเห็นว่ารอยต่อระหว่าง 2 เกมนี้มันคาบเกี่ยวในเวลาเพียง 1-2 วันเท่านั้น ซึ่งถ้านับเอาเวลาเดินทางก็ตีซะว่า 1 วันเต็มสำหรับไปกลับนายจะต้องมาดูเรื่องสภาพร่างกายของผู้เล่นที่กำการเดินทางมาอีกเรียกได้ว่านี่คือรอยต่อสำคัญของโปรแกรมในช่วงเดือนธันวาคมอย่างแท้จริง และถือเป็นการทดสอบฝีไม้ลายมือการบริหารจัดการทีมของรูเบน อโมริมไปพร้อมกันในตัวเพราะต้องบอกว่านี่จะเป็นประสบการณ์แรกของเขาด้วยนะครับในการทำงานโค้ชที่จะไม่ค่อยมีเวลาให้หายใจหายคอระหว่างรอยต่อจากเกม 1 ไปสู่เกม 1 ที่มากนัก ซึ่งต้องไม่ลืมนะครับว่าการที่รูเบน อโมริมเพิ่งเข้ามาทำงานระหว่างฤดูกาลที่เริ่มไปแล้วสิ่งหนึ่งที่ถือเป็นความท้าทายอย่างมากสำหรับเขาและทีมงานสตาฟที่หอบหิ้วกันมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนนั่นก็คือคำถามที่ว่าพวกเขาจะใช้เวลาจากตรงไหนในการถ่ายทอดแนวคิดไอเดียฟุตบอลในระบบหลัง 3 ไปสู่การซึมซับของผู้เล่นจนผู้เล่นสามารถที่จะเข้าใจในเนื้อหาของฟุตบอลที่รูเบน อโมริมต้องการจริงๆเพราะต้องไม่ลืมนะครับว่าระบบหลัง 3 ในแบบของรูเบน อโมริมนั้นมันไม่ใช่ระบบที่จะใช้เวลาในการฝึกสอนและเรียนรู้แค่อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์แล้วผู้เล่นจะนำไปปฏิบัติให้เกิดผลได้สมบูรณ์ 100% รายละเอียดยิบย่อยในระบบมันมีมากมายไปหมดและที่สำคัญคือมันเป็นระบบที่น้อยทีมในพรีเมียร์ลีกจะใช้เป็นระบบที่ทุกตำแหน่งต้องเข้มข้นในการเล่นตามบทบาทหน้าที่ของตนเองอย่างมากเรียกว่าต้องเป๊ะจริงๆมันจึงจะสามารถนำมาใช้แล้วจะคาดหวังผลลัพธ์เชิงบวกได้ซึ่งในทางกลับกันระบบดังกล่าวนี้หากว่ามีจุดบกพร่องในจุดใดจุดหนึ่งเพียงนิดเดียวมันก็พร้อมจะกลายเป็นจุดบอดที่คู่แข่งนำมาใช้เล่นงานให้พังภาพได้ง่ายๆอย่างไม่ต้องสงสัยสำหรับรูเบน อโมริมยังมีการถูกกล่าวถึงในเชิงการวิเคราะห์จาก ESPN โดยนักข่าวชื่อร็อบ ดอสันเอาไว้ด้วยนะครับเนื้อหาก็จะเกี่ยวกับเนื้องานสำคัญที่เขาต้องจัดการให้ชัดเจน 5 เรื่องเพื่อให้สิ่งต่างๆในช่วงต้นดำเนินไปอย่างเข้ารูปเข้ารอยมากที่สุดและเพื่อที่จะได้เซตบรรยากาศภาพรวมทีมให้พร้อมสำหรับการต่อยอดไปสู่สิ่งที่เป็นไอเดียฟุตบอลของเขาในอนาคตอย่างแรกที่ร็อบ ดอสันเขียนไว้ก็คือการตัดสินใจเรื่องผู้เล่นที่จะใช้ทำหน้าที่วิงแบ็กเพราะถ้าอิงจากคำพูดบางส่วนของอโมริมหลังจบเกมที่เขาคุมสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นเกมสุดท้ายเขาแย้มๆไว้แล้วว่าตั้งใจจริงที่จะนำระบบ 3-4-3 มาใช้ทันทีตั้งแต่เกมแรกที่ทำหน้าที่กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดซึ่งก็คือเกมวันที่ 24 นี้ที่จะพบกับอิปสวิชทาวน์โดยคำพูดของอโมริมก็คือผมคิดว่ามันสำคัญที่คุณต้องเริ่มต้นด้วยโครงสร้างที่คุณรู้จักดีร็อบ ดอสันแสดงความเห็นว่ามันไม่มีเหตุผลใดเลยที่เขาไม่สมควรทำในสิ่งที่เขาคิดและเขาต้องการเพราะเราได้เห็นมาแล้วว่านั่นคือโครงสร้างการทำงานที่เขาประสบความสำเร็จอย่างสูงกับสปอร์ติ้งลิสบอนแต่ที่นี้ปัญหาใหญ่เลยก็คือทีมปีศาจแดงที่เขารับช่วงต่อมานั้นเป็นทีมที่คุ้นชินกับระบบ back four ไม่ว่าจะเป็นแบบ 4-3-3 ที่เอริก เทนฮากพยายามใช้มาตลอดในระยะหลังๆรวมทั้ง 4-2-3-1 ที่ดูเหมือนจะเป็นระบบการเล่นที่ผู้เล่นระดับแกนนำของปีศาจแดงส่วนมากจะคุ้นเคยกันดีที่สุดซึ่งเมื่อต้อง transform จากรูปแบบหนึ่งมาเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในทันทีนั้นจุดที่น่าสนใจอย่างยิ่งก็คือตัวเลือกในพื้นที่ริมเส้น2ฝั่งที่ระบบหลัง3จะหมายถึงตำแหน่งวิงแบ็กซึ่งเคสนี้เมื่อไปดูที่ประเภทของผู้เล่นริมเส้นที่ปีศาจแดงมีอยู่จะพบว่าแทบไม่มีใครเลยที่คุณสมบัติครบถ้วนมากพอจะเล่นในบทบาทวิงแบ็กแล้วได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุดตามสเปคของโครงสร้างแผนการเล่นนี้ต้องการได้ล็อบดอสันตั้งคำถามที่น่าสนใจว่าโดยรูปแบบวิงแบ็กจะเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เล่นบางคนได้เล่นในตำแหน่งใหม่ที่พวกเขาอาจไม่เคยเล่นมาก่อนไม่ว่าจะเป็นดิโอโก้ ดาโล นุแซมาซาวีและลุคชอซึ่งเหล่านี้คือชื่อในลำดับต้นๆที่ถูกมองว่าน่าจะเหมาะกับการเล่นในแบบวิงแบ็กแต่ถ้าเป็นเช่นนั้นคำถามมันก็จะเกิดขึ้นในมุมกลับที่ว่าแล้วผู้เล่นอย่างอเลฮันโด กานาโชไปจนถึงอามัด เดียโลล่ะพวกเขาเหล่านี้จะมีที่ทางหรือถูกนำลงไปในส่วนไหนของระบบล็อบดอสันเพิ่มเติมด้วยว่าในระบบของรูเบน อโมริมนั้นเขานิยมการใช้ inside forward จำนวน 2 คนซึ่ง inside forward ในที่นี้ก็คือตำแหน่งการเล่นหมายเลข 10 ในระบบ 3-4-3 ที่แตกแขนงไปเป็น 3-4-2-1 เวลาตั้งเกมรุกจุดสำคัญมากๆก็คือในระบบแบบนี้ตามประวัติการทำทีมของรูเบน อโมริมไม่นิยมเลยกับผู้เล่นประเภทปีกที่ยืนสูงหรือเน้นการเล่นในพื้นที่ด้านกว้างซึ่งจุดนี้แหละครับที่น่าสนใจว่ารูเบน อโมริมจะใช้งานอเลฮันโด กานาโชกับอามาเดียโลอย่างไรเพราะ2คนนี้ค่อนข้างจะเป็นตัวริมเส้นในนิยามของตัวรุกด้านกว้างมากกว่า ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่กุนซือชาวโปรตุเกสจะทดลองใช้งานแบบไฮบริดฟูลแบ็กซึ่งทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวนักเตะด้วยที่ต้องพร้อมเรียนรู้เพราะไฮบริดฟูลแบ็กหมายความว่าพวกเขาจะต้องรับผิดชอบในการป้องกันมากกว่าที่เคยซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถเรียนรู้ได้ภายใต้การคุมทีมของโค้ชที่เหมาะสมข้อต่อมาที่ร็อบดอสันเขียนเอาไว้ก็คือการหาตำแหน่งให้กับมาคัส แรชฟอร์ดการที่รูเบน อโมริมนิยมการใช้เซนเตอร์3คนในแผนการเล่นมันย่อมหมายความง่ายๆว่าผู้เล่นในตำแหน่งแดนรุกจะลดลง1คนโดยอัตโนมัติทีนี้ในตำแหน่งเกมรุกหลักๆแล้วก็คือหน้าเป้าที่ประกอบด้วยลาสมุนฮอยลุนกับโจชัวเซิร์กเซ่กับผู้เล่นตำแหน่งหมายเลข10ที่ปั้นเกมด้านหลังซึ่ง1โควต้าที่การันตีแน่ๆได้แก่บรูโน่ เฟอร์นันเดสฉะนั้นตามสมการนี้มันก็จะเท่ากับเหลือตำแหน่งในแดนรุกอีกแค่1ตำแหน่งเท่านั้นนั่นก็คือคู่หูหมายเลข10ในรูปแบบ Dual Ten บนตัวเลข2หลังกองหน้าในแง่นี้มันจึงมีความหมายว่ามาคัส แรชฟอร์ดจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปรับเปลี่ยนความคุ้นเคยของตนเองในการเล่นแบบปีกด้านกว้างล็อบดอสันชี้ว่าคุณสมบัติในการเล่นเกมรุกของมาคัส แรชฟอร์ดไม่ใช่คำถามเพราะต่างก็รู้กันดีอยู่แล้วแต่ประเด็นคือมาคัส แรชฟอร์ดจะสามารถครอบคลุมหน้าที่ใน part เกมรับได้ดีขนาดไหนเนื่องจากมันปฏิเสธไม่ได้ว่าระบบฟุตบอลในแบบที่รูเบน อโมริมนิยมใช้งานนั้นจะได้ผลมากที่สุดก็ต่อเมื่อผู้เล่นในทุกสัดส่วนตำแหน่งพร้อมจะทำหน้าที่เกมรับอย่างเต็มความสามารถล็อบดอสันยกตัวอย่างเกมที่สปอร์ติ้งลิสบอนเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ 4-1 ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนัดล่าสุดว่าผู้เล่นตำแหน่งคู่หมายเลข 10 จำนวน 2 คนอย่างฟรานซิสโก ตินเกาและเปโดร กอนซาเวสนั้นไม่ได้จ้องจะเล่นแค่เกมรุกอย่างเดียวหากแต่วินัยด้านเกมรับของทั้ง2คนโดยเฉพาะการ drop ตำแหน่งตัวเองลงไปช่วยเกมรับทุกครั้งนั้นเป็นกุญแจสำคัญมากที่ทำให้ระบบมันได้ผลซึ่งมันย้อนแย้งอย่างมากกับธรรมชาติในการเล่นของมาคาแรชฟอร์ดที่แต่ไหนแต่ไรมาถูกวิจารณ์เสมอเรื่องระเบียบวินัยเกมรับที่หย่อนยานล็อบดอสันเขียนนะครับแรชฟอร์ดไม่ได้เป็นผู้เล่นที่มีอัตราการทำงานหนักมากพอโดยเฉพาะการไล่ตามบอลเมื่อเสียให้กับคู่แข่งและวินัยในการ pressing บีบพื้นที่ซึ่งมันเป็นขั้วตรงข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยกับการจะเล่นในระบบของรูเบน อโมริมได้หัวข้อต่อมาที่ร็อบดอสัน list เอาไว้ก็คือการพัฒนาศักยภาพในการเล่นของลาสมุสฮอยลุนเนื่องจากปัญหาใหญ่ของปีศาจแดงในเวลานี้ที่เรื้อรังมานานก็คือคุณภาพในการจบสกอร์ของผู้เล่นกองหน้าพร้อมกับมีการเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่าถ้ารูเบน อโมริมจะยกระดับปีศาจแดงให้ไปท้าทายทีมอย่างแมนซิตี้ก็ต้องปรับปรุงคุณภาพการจบสกอร์ของทีมให้ได้เนื่องจาก2ฤดูกาลที่ผ่านมาภายใต้เอริก เทนฮากนั้นปีศาจแดงทำประตูรวมได้แค่115ประตูในพรีเมียร์ลีกซึ่งหากจะเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนแล้วแมนซิตี้ทำได้190ประตูในช่วงเวลาเดียวกันส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทำไปได้153ประตูสปอร์ติ้งทำได้96ประตูระหว่างทางสู่แชมป์โปรตุเกสในฤดูกาลที่แล้วและแน่นอนว่ารูเบน อโมริมต้องการใครสักคนที่จะเข้ามาแบกการทำประตูให้กับเขาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนในรายของโจชัวเซิร์กเซ่นั้นล็อบดอสันบอกว่าเขามองแล้วไม่มีวี่แววว่าจะเป็นคนที่ก้าวขึ้นมารับผิดชอบการทำประตูในระดับมากกว่า 20 ประตูต่อซีซั่นได้เลยในระยะอันใกล้แถมแนวทางการเล่นก็ดูไม่สอดรับกับระบบของรูเบน อโมริมมากนักเมื่อเทียบกับลาสมุนฮอยลุนที่พอจะมีแววว่าสามารถถูกพัฒนาให้ขึ้นมาเป็นตัวความหวังในการจบสกอร์ให้ทีมได้มากกว่าด้วยการที่รูเบน อโมริมสามารถดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุดออกมาจากกองหน้าอย่างวิกตอร์ โยเคเลสที่สปอร์ติ้งลิสบอนได้มันก็เลยน่าสนใจว่าเขาจะสามารถทำซ้ำกระบวนการดังกล่าวนั้นกับลาสมุนฮอยลุนได้หรือไม่เพราะนี่ถือเป็นการปูทางไปสู่ความสำเร็จที่ยูไนเต็ดเลยก็ว่าได้ ขณะที่หัวข้อที่ 4 และ 5 นั้นค่อนข้างเป็นเรื่องเดียวกันนั่นคือการที่ล็อบดอสันระบุว่ารูเบน อโมริมต้องการเรียกศรัทธาให้ฟื้นคืนกลับมาให้ได้โดยเฉพาะเกมในบ้านที่ช่วงท้ายๆการทำหน้าที่ของเอริก เทนฮากนั้นที่มีผลงานการเล่นในบ้านที่น่าอึดอัดมากๆและสุดท้ายคือการต้องทำงานโดยทำให้ทุกภาคส่วนรู้สึกตรงกันว่าทีมของเขานั้นมีแบบแผนที่ชัดเจนเพราะนี่คือสิ่งที่ขาดหายไปจากทีมของเอริก เทนฮากในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาจนถึงวันสุดท้ายในตำแหน่งของกุนซือชาวดัตช์ซึ่งตรงจุดนี้ร็อบดอสันก็เขียนเอาไว้น่าสนใจครับโดยการบอกว่าเอริก เทนฮากนั้นในช่วงแรกที่ย้ายเข้ามาทำงานเขาก็แสดงออกชัดเจนว่าเขาต้องการนำรูปแบบที่ชัดเจนในการเล่นฟุตบอลตามไอเดียของเขาเข้ามานั่นคือแนวทางที่รวดเร็วและเข้มข้นทว่ามันก็เจือจางหายไปอันมาจากผลลัพธ์การแข่งขันที่มีส่วนอย่างมากทำให้เอริก เทนฮากต้องเลือกจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามากกว่าคงไว้ซึ่งอุดมการณ์ฟุตบอลที่ชัดเจนนี่คือสิ่งที่รูเบน อโมริมเองก็จะต้องเจอเช่นกันแต่มีความเชื่อกันว่าหากสุดท้ายผลลัพธ์การแข่งขันออกมาไม่ดีแต่รูเบน อโมริมสามารถจะนำเสนอแนวทางฟุตบอลที่มันชัดเจนได้จริงๆก็เชื่อว่าแฟนบอลน่าจะพอรับได้กับระยะการทำงานช่วงแรกของกุนซือวัย 39 ปีรายนี้ครับ